มาถามแอดมินเปรี้ยวนะคะว่าเพราะอะไรย่าก็กลับไปกกอกกลับมาอ้าว เป็นยังไง
อืม อ่ะ เป็นเอ๋อ
<laughs> เด้อ
เป็นเอ๋อ
เป็น
วันนั้นนะคะวันนั้น ไปกับพี่ ไปส่งของใช่แหละ
ไปส่งของ
ไปส่งของกับพี่เสือพี่ปุ๊
อ่า
ไปแล้วทีนี้ก็คือแบบเลื่อนผ่านโอ้ย จริงๆก็คือกะว่าจะไปซื้อที่อันนั้นอยู่แล้วตอนกลับบ้านว่าจะกลับบ้านวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะก็คือ วันมะรืนเนาะกลับบ้านวันเสาร์แล้วจะแวะซื้อแต่ว่าด้วยความแบบเหมือนใจเราแบบอันนั้นนะทุกคน
อยากได้
ใจมัน
อยากได้
ไปเห็นเลื่อนผ่านไปเห็นนะเลื่อนผ่านไปเห็นแล้วโอ้มันก็น่าเชื่อถือ หรือเปล่าเนาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะซื้อของออนไลน์ค่ะ
อืมก็ทุกคนก็โดน
อันนี้แหละทุกคนก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ
ใช่เป็นอุทาหรณ์ให้ FC ได้
ได้ดู
อันนี้ใช่ไหมของคือเบนซ์ก็โดน
นะคะ อันวันนี้เลยบอกมันมาดเลยบอก
สองพัน คือโดนแบบบอกเขาแฮก
แฮกเฟซพี่ฝนใช่แฮกเฟซพี่ฝน
อัน แฮกเฟซที่เออ ใช่
ลูกสะใภ้ย่าชีนะคะโดน
ลูกสะใภ้ย่าก็เขาแฮกเฟซแฮกเฟซใช่ไหม
ตามของเงินแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเราโอนให้เขาเองนั่นแหละมันก็น่าเป็นความแบบ จะว่ายังไงทุกคนแบบโอ้ตลกมากไม่อยากจะเล่าความโง่ของตัวเอง ใช่ตอนนี้ซื้อของออนไลน์น่ากลัว
ใช่แต่ก็ต้องเล่าเพราะว่ามันให้ FC ได้รู้
แต่ว่าถ้าทำคลิปถ้าเกิดเราจะอัดคลิปตรงนี้ทำไงกำลังดูคลิปน้องเปรี้ยวถ่ายให้ป้าอยู่ขอบพระคุณค่ะหนูเพิ่งมันเพิ่งอัพได้นะคนแบตมันหมดมันก็เลยอัพแล้วก็ขึ้นไลฟ์เลย เตือนภัยซื้อทุเรียน อย่าโอนเงินไปนะคะใช่ก็คือหนูจะว่ายังไงวันนั้นก็คือแบบ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่กับพี่เสือใช่ไหมแล้วหนูก็ดูดูดูแล้วก็ถามพี่เสือว่าพี่เสือเช็คเครดิตคนนี้ให้หน่อย
อืม อ่า
ก่อนที่จะโอนนะก่อนที่จะโอนยอดแรกไปเช็คเครดิตคนนี้ให้หน่อย พี่เสือก็เช็คโอ้ ก็ไม่มีอะไรไม่มีประวัติ ไม่มีประวัติทีนี้หนูก็เลยกล้าโอนก็เลยโอนไป
อ่า
เงินติดบัญชีตอนนั้นมันเหลือเท่าไหร่เนาะ เหลือ 10,000
อืม
เงินติดบัญชีมี10,000ทางเพจน่าจะโดน มากเราก็โดนว่าซ่านโอ้ยมีคนโดนโดนก็คือเงินในบัญชีเหลือติดอยู่10,000ก็เลยโอนมัดจำไป
อ่า
มัดจำไปรอบแรกใช่ไหมก็8,900นะทุกคนแล้วเขาก็บอกว่า
อืม
มันจะมีค่าอะไรอะ ค่าสัญญาอะไรอีกค่าอะไร ค่าประกันอะไรของมันนี่แหละ
อ๋อ
ซื้ออะไรวะฉันซื้อโทรศัพท์พี่ไพวัน ว่าจะเอาไป turn เครื่องนี้เอาไป turn เปลี่ยนใหม่แบตมันเสื่อม
อ๋อ
แบตมันหลดลงเร็วนะก็เลยว่าสิเอาไป turn กะว่าจะไป turn ด้วยที่ร้านเองแต่ว่า
อ๋อ
จะมันเป็นอย่างนั้นนะมันอยากได้อยู่นั่นนะ
อยากได้ก็อยากได้อยากได้
ก็คือว่า มันเป็น
อืม
แบบค่าจะเสียเงินจริงๆนะทุกคนว่าใครไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ
อืม
ก็ถามพี่เสือปุ๊บเสร็จสับแล้วเราก็โอนเงินไปใช่ไหมมันก็บอกมีค่าประกัน แล้วทีนี้มันก็บอกว่า โอนไปอีก 2,000 ตั้งนั้น1,900แล้วก็มันเหลือ1,000 กว่าบาทเนาะ1,000 กว่าบาทก็ไปยืมเงินจริงๆจะยืมเงินพี่เสือเพราะว่ากะว่าจะแบบสิ้นเดือนเงินเดือนออกค่อยคืนแต่ดีพี่เสือไม่ให้ยืม ก็เลยไป
อืม
<laughs> งัดกระปุกออมสินมา1,000แล้วก็ให้ปูโอนให้โอ้ทุกคนตลกมากเลยอะ
อ่า อืม
แล้วก็โอนมาให้เข้าบัญชีแล้วก็โอนไปให้มันอีกมันก็บอกว่าพี่มีค่าจัดส่ง300อ่ะอันนี้ก็โอนให้ไปอีกแล้วทีนี้มันก็บล็อกหายไปเลย
อืม
อันนี้เป็นเล่าแบบเล่าแบบนั้นนะ
โอ้
โอ้ไม่โอ้โหหนูก็โดนกับตัวแล้วก็ถึงบางอ้อเลยค่ะจริงๆก็ดูข่าวนะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ดูนะก็ดูนั่นแหละแต่ว่า
อืม อืม แต่โง่
มันค่าจะเสียนะ
แต่โง่โง่เหมือนย่าย่าอ่านไม่ออกก็อีกแบบนึง
มันค่าจะเสียตังค์นะทุกคน
ทำอะไรไม่ได้ ก็ฟาดเคราะห์ไป ทุกคนก็โดนเหมือนกัน
มันถูกกว่าท้องตลาดลืมเชื่อมันก็เชิงแบบนั้นค่ะ มันก็ไม่ถูกเท่าไหร่มันก็ราคาปกตินั่นแหละ จริงๆอะซื้อโทรศัพท์มันก็คือเก็บเงินซื้อไม่มีผ่อนนะแต่ไม่รู้มันเป็นอะไรวันนั้นมันอยากผ่อนนะไม่รู้มันเป็นอะไร มันก็บอกว่ามีค่านั่นค่านี่นะคะทุกคนโอนไปให้มันหมดอะมีค่าจะส่ง300แล้วก็ไปโอนตังให้มันจนเหลือติดบัญชี117
อืม
บาท จนได้หยุดโอนไม่งั้นก็โอนให้มันหมดอีก117 บาทนั่นนะ
อืม
มันก็ถามเอาพี่มีค่าจะส่งนั่นค่าประกันนี่
อืม
เดี๋ยวโอนของถึงแล้วแบบแกะพัสดุอะไรแล้วก็จ่ายเงินทุกวันไหนว่าแล้วจริงๆก็คือทั้งถ่าย มันก็ให้ถ่ายบัตรหน้าหลังไปด้วยทุกคนอันตรายมาก หนูก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะเอาชื่อหนูไปทำอะไรหรือเปล่านะคะ ป้าก็โดนเหมือนกันแต่ไม่เยอะอันนี้คือเงินเก็บเลย
อืม
เงินเก็บหายเกลี้ยงเลยก็เลย ป้าก็เลยที่จริงหัวเราะกับป้าแล้วก็ป้ากำลังไลฟ์อยู่วันนั้น กำลังนั่งหัวอยู่เอาจับโทรศัพท์มาแล้วโอ้ยแบบทำไมข้อความมันหายไปโอ้ยโดนแล้วกูโดนแล้วโดนเล่นแล้วก็เลยว่าอย่างนี้
อ๋อ อ๋อมันหายไปเลยมันนะข้อความนะเขาลบไปเลยบอก
มันบล็อกทิ้งกดเข้าไปดูหน้าเพจมันไม่ได้เลย
โอ้มันเป็นแบบนั้นนะคนหลอกนะเนาะ
ที่ร้านโรบินสันจะให้ของ
เขาหลอกมันเป็นแบบนั้นเนาะเขาแล้วลบไปเลย
เขาก็บล็อกหนีหายเลย
อ๋อ
เราก็เลยเอาเครื่องของป้าเครื่องที่หนูทำงานนะทุกคนไปส่องก็คือมันก็ขายของปกติของมันนั่นแหละ
อ๋อ
ก็เลยไปเม้นด่าแล้วมันก็บล็อกป้าอีกรอบนึงบล็อกเครื่องที่รับโทรศัพท์
อ๋อ มันก็บอกอีก
ก็บล็อกอีก
โอ้ยเป็นอย่างนั้นมิจฉาชีพเนาะก็หลอกนะเฮ้ย
ใช่
โดนกับตัว
อันนี้ก็แจ้งชื่อไม่ได้ทุกคนอุทาหรณ์มากเลย
นั่นแหละอย่างฝึกคือย่านี่
ในร้านเขาจัดให้เป็นงวดเลย
ถ้าฝึกคือย่านี่โอ้ย
แต่ว่าในนั้นอ่ะมันจะแพงกว่าไงมันเป็นเดือนละ 3ถ้าเกิดในร้านมันก็เดือนละ3,000
อืม
4,000 อย่างเงี้ย
อืม แต่เดือนในเดือนละพันบ่เขาให้ผ่อน
ก็ไม่ไหว เดือน 2,000
2,000
พอไหวแบบตามกำลังของเรานะ
อ๋อ
อืม หลาบแล้วค่ะทุกคนอยากได้อะไรเก็บเงินซื้อเอาไม่ใจร้อนแล้วไปแจ้งตำรวจใช่ค่ะไปแจ้งตำรวจแล้วทีนี้เขาก็ให้แจ้งออนไลน์ก่อนเพื่อจะระงับอะไรอะไรนี่แหละแล้วก็หนูก็เมื่อวานก็ไปถ่ายบัตรใหม่นะคะ
อืม
ใช่มันเอาทั้งหน้าทั้งหลังแต่ว่าเมื่อวานก็ไปถ่ายบัตรใหม่แล้วรูปก็เปลี่ยนแล้วนะคะทุกคนเปลี่ยนรูปแล้ว
อืมเปลี่ยนแล้ว
รูปทั้งหน้าแล้วก็เลขหลังบัตรมันก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็ระงับให้เรียบร้อยทางธนาคาร นี่แหละสั่งของมาแต่สแกนหน้าป้ายปุ๊บไม่ให้ระเบิด ไม่ให้แกะกล่องโอ้หนีเลยโอ้ แสดงว่าอันนั้นก็เกลือนเลยแบบ สั่งเก็บปลายทางไว้แล้วอันนั้นนะ
อืม
บทเรียนราคาแพงมากพี่อภัยวัน อันนี้ก็รอเงินเดือนออกนะคะทุกคน <laughs> จะได้ไปแค่ค้างมาหน่อยไหม
อ่า
เงือดไหลแบบใจมันแบบแม่ก็โทรไปบอกแม่หนูแม่หนูก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรน่าจะ เป็นเคราะห์เพราะว่ามันจะถึงอะไร
เป็นข้อ
เบญจเพสหรือเปล่าเนี่ย24 25อะไรก็โทษไปหมดแล้วทีนี้เสียเงินแล้วก็โทษไปหมดแล้ว
โอ้มันจะอีหยังนะ
อ๋อ โอเคค่ะ แบบถ้าถ่ายหลังหน้าหลังใช่ไหมเราก็คิดแบบว่าเออเราก็ไว้ใจเนาะแบบเราก็เช็คเช็คแล้วเช็คอีกแล้วถามพี่เสือไม่มีเครดิตอะไรไม่มีไม่มีแกก็อย่างนี้ไม่มีไม่มีประวัติ
อ๋อ
ก็เลยกล้าโอนไปนะคะทุกคนเหตุการณ์ก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ไปแจ้งความเรียบร้อยก็รอคุณตำรวจโทรมาอีกรอบนึงเพื่อจะไป ให้ปากคำใช่
อ๋อให้ประคำอีก
ให้ปากคำอีก
อ๋อ
หืม
ว่าจังได
ให้ป้าซื้อให้ว่าสันผ่อนกับป้าว่าสันโอ๊ย
ป้าก็หาเงินแต่เดือน
เอา
อืม ป้าก็หาเงิน
เดี๋ยว ป้าไม่ได้เดี๋ยวป้าจะไม่ให้เราไปไหนทุกคน ไม่ใช่อะไรนะกลัวป้าไม่ให้ไปไหนนะ <laughs> มันจะหนีกลับบ้านไม่ได้ ถ้าผ่อนกับป้า แกจะเอาหนี้มาขู่นั่นคือเราคิดไว้แล้ว เราจะกลับบ้านไม่ได้ ลูกโดนไป 15,000จ้อยเลยแจ้งความเงียบ ฟาดเคราะห์ไปเดี๋ยวสักวันมันก็โดน จากคนหากินบนความทุกข์ของคนอื่นใช่ค่ะ บทเรียนค่ะทุกคนเราก็ถึงบางอ้อเลยแบบดูข่าวก็เราก็งงนะทำไมเขากล้าโอนแต่มาดูโดนตัวเองแล้วก็อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองกะมันจะแบบโอนแล้วก็ไปเลยนะ
อืม ที่ขโมยเงินน่ะเนาะที่ขโมย
ไม่ได้คืนค่ะพี่อภัยวันเขาก็แจ้งอยู่แบบ ได้คืนอะน้อยมาก
อืมได้คืน
น้อยมากๆส่วนน้อยมากๆ
น้อยมากๆไม่ได้คืน
น้อยมากแต่เพื่อนหนูก็โดนเพื่อนหนูก็บอกว่าไม่ได้ไม่ต้องหวังหรอกไม่ได้คืนแต่ก็แจ้งความไว้แบบถ้าเกิดมันเอาชื่อเราไปทำอะไรสักอย่างกลัวอย่างเดียวคือกลัวไปกู้เงิน เพราะมันได้ทั้งหน้าทั้งหลัง
เอาไปกู้เงินน่ะเนาะ
แต่ว่าดีแล้วที่เราไปถ่ายบัตรใหม่แล้ว ใช่สิ่งที่เราอยากได้มันเยอะแยะใช่ค่ะ บอกข้ามไม่ให้หยุดงานซะงั้น พูดเล่นพูดเล่นเฉยๆ ป้าไม่สั่งให้หรอกทุกคนภาระแกก็เยอะ เราก็ไม่อยากให้ใครมาเดือดร้อนเพราะความอยากได้ของเราเราก็เก็บตังค์ซื้อเอานี่แหละว่าจะผ่อนเอาทีละนิด แม่บ้านของพ่อก็เจอ สั่งของที่ตัดหญ้าไป1,200ได้ของปลอมทักมันไปบล็อกเลย เป็นตาย่านค่ะความอยากได้ของนะน้องเตยใช่ค่ะทุกคน ที่เคยซื้อว่าซานตัวซื้อใช่แล้วมันราคาแพงด้วยหนูก็ตกใจตัวเองนะทำไมกล้า
อืม
โอนให้เขาหมดนะ อ๋อเพิ่งเลยมีรายการของเขาวันที่10วัน บัตรอย่าให้ใครนะคะโอ้มันไม่ทันแล้วค่ะพี่ใหม่ถ่ายไปแล้วกลัวมากเลยตอนเนี้ย กลัวมันจะเอาไปทำอะไรไหม
เอาไปทำอะไรก็ทำถ้าเราไม่รู้
คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดค่ะทุกคน อยากได้อะไรก็ไปซื้อเอาที่ร้านเอาแมนต่อไปนี้ก็ขึ้นแล้ว
ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าชิกกกอกเลยนะคะ
ต่อไปนี้ก็ลาบแล้วค่ะ
อยู่ด้วยกัน 5 นาทีครึ่งด้วยนะคะ
ต้องร้องเพลงลาบแล้วเด้อได้บัตร
แล้วก็
ต้องระวังกันนะว่าใช่ทุกคนสนับสนุนดู
ฝากเป็นกำลังใจให้ ผลิตภัณฑ์สินค้าของมนโอมโฮมซับด้วยนะคะ ช่วยสั่งช่วยซื้อเข้ามาเยอะๆนะคะ
ว่ากันไม่ได้
สวัสดี